โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะไป set up งานระบบ โอ บี Live Stream นะครับที่ Focus Arena นะครับ ตอนนี้เราเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในรถ นี้เรากำลังจะถึง Focus Arena นะครับ อยู่ ทิศ จากอุดรนะครับ จะเข้าเมืองขอนแก่นนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ เข้าไปในซอยอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมีการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับ มหาไถ่ e-sport นะครับ ทีมถ่ายทอดสดขอนแก่น ก็จะได้เริ่ม เข้าไป set up นะครับในช่วงสายแล้วก็จะ run คิวช่วงบ่ายอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ นี่จะเป็นซอยที่จะ ถึงนะครับพื้นที่ของ Focus Arena นะครับอยู่ด้านหน้า ตัวอาคารสีดำเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไป set up ระบบกันนะครับ ชิบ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  โอเค โอเค เรามาถึงหน้างานแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์นะครับในการ set up นะครับ ซึ่งจะมีระบบ โอ บี Switcher นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ในการ live stream เราจะดึงสัญญาณจากห้องควบคุมเกมนะครับ ซึ่งมีทีมของ Focus Arena นะครับในการควบคุมการจัดการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นป้าย Scoreboard ฟังก์ชัน Replay รวมถึงดึงเอาภาพของนักวิ่งและก็ภาพจากห้องส่ง ซึ่งดึงจากระบบ โอ บี ของถ่ายทอดสดขอนแก่นนะครับ ขึ้นมาในระบบ มาแสดงผลแล้วก็จะเอาสัญญาณนะครับเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ stream ผ่านเพจของผู้จัดงานนะครับ Focus Arena แล้วก็จะ run คิวยาวๆแบบนี้นะครับ ตลอดช่วง สายจนกระทั่งถึงช่วงเย็นของวันนี้นะครับ ในการแข่งขัน อาร์ โอ วี มหาไถ่ ในรอบ Final Round นะครับ เราสามารถที่จะติดตามได้ผ่านเพจ Focus Event ขอบคุณและสวัสดีครับ